อันนี้ได้เบิ่งลำเรื่องได้เบิ่งโชว์ได้เบิ่งตลกได้เบิ่งเบิดซุอย่างนะครับเต็มวงเต็มโชว์เต็มระบบแต่สถานที่หลังเวทีก็สีแคบเนี่ยแต่หน้าเวทีก็แคบขอโทษมาแคบถ้าซอกับบอสมาคู่กันนี่คนจะเยอะมากนะเมื่อคืนนี่คนก็หลายหลายแม่เพิ่นก็แวะเบิ่งเนาะครับเพราะมันเป็นทางผ่านปักธงชัย เพิ่นก็แวะไปเบิ่งกันหลายคน สวัสดีแม่ลาตีครับครั้งแรกอีกหลายเดือนกว่าได้เจอกันจ้าโอ้แม่อรยาจำได้แล้ววันนั้นจำได้แล้ว แม่ก็รักบานนท์เด้อยายหลังขี้โบนหักสุคนครับบานนท์หักสุคน บานนท์บ่ให้อีแม่รักหักบานนท์หลายดอกถ้าหักหลายสิสั่งข่อยหลายจังเลิกหักข่อย นะครับวันนี้สนามวันนี้เต็มวงเต็มโชว์เต็มระบบ สวัสดีแม่ลาตีนะครับแม่วาสนาด้วยนะครับ แล้วเมื่อวานนี้อีแม่ก็ให้อันเอาแม่ส่งค่ากาแฟเมื่ออันไปเฮ็ดงานพุ่นนะ อีแม่มาแต่ทางไหนกาแฟมาขอบคุณแม่เด้อเบิ่งไลฟ์สดข่อยอยู่ให้เจ้ากินบ่บกโจบ่เบิดบ่ต่ำก็คนบ่ใจจนก็ผู้ใดให้บุญข่อยเฮ็ดให้ทานข่อยได้เฮ็ด ให้หนุนนำเจ้าให้เจริญเจริญเด้อแม่เด้อ อาดเพิ่น หมอลำกับ ผีอยู่คู่กันแม่ จนข่อยตะกี้ข่อยย้านผีบักคักได้ซุมื้อข่อยเศร้าย้านแล้ว <laughs> อีหลีแม่กลางทงกลางทาแม่
แต่กี้ข่อยก็ย้านคือกันบัดนี้ข่อยบ่ข่อยฮะ ข่อยก็เศร้าย้านคือกันเพราะว่าเฮาลาวลงแน่
โอ้คือเป็นตาหักแท้ เลิกรัก จนกว่าแกตายจากกันเพิ่นมาโอ้อย่าเว้าถ่อแม่ สวัสดีแม่โอไรค่ะไม้ม่อน
เอาล่ะ
หมวยบายดีฟังไส้แม่สมพร
อ้าว
คิดฮอดเพิ่นก็โอ๊ตเอาละแม่ขนาดแม่อยู่ไกลอยู่ไกลเด้นี่อยู่ทางไกลเบิ่งไล่สุปลูกหันปลูกนี่น้ำเพิ่นเอา เจ้าว่าขนาดใดแม่คือใจสิขาดยังวะ ไป กินแล้วกินกับหยังต้มใส่งัว เป็นคำที่ทักบอลนตลอด สนามข้างหลังนะครับ เมื่อวานกดออกช่วงหัวหน้าละ แม่เมื่อคืนเมื่อวานคนเบิ่ง27,000 28,000เนาะป้าดเบิ่งบักหลาย แม่เบิ่งไลฟ์สดแม่ยังให้ปานนั้นเอาข่อยอยู่สถานที่จริงๆสถานที่หน้างานเนี่ยเอา แม่โอ้ยใจสิขาด เพิ่นไปแล้วล่ะแล้วแต่คุณงามความดี เบิ่งได้เบิ่งแต่รูปเก่าๆเพิ่น คิดฮอดยายสวยแม่สมพรฟังสายเพิ่นว่า บ่ต้องลงไลจ้าตั้งกล้องไว้เห็นในครัวก็พอแล้วจ้าแฟนคลับบ่มีหยังเบิ่ง <laughs> บรรยากาศ มันต้องกะซีเฮ็ดกับเขา เอาคือมีน้ำแดงกิน บรรยากาศวันนี้นะครับ ให้น้ำพร้อมเพิ่นว่าแม่สมพรรักทุกคนใจเกินร้อยเยสวยเป็นคนน่ารักแม่นครับ สดแม่อรพันธ์นะครับ